มนุษย์ที่แข็งแกร่งกว่าพระเจ้า ทุกคนเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมครับ ที่บอกว่ามนุษย์แข็งแกร่งกว่าพระเจ้า ไม่ว่าใครก็คงจะไม่เชื่อหรอกนะ ที่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งจะแข็งแกร่งไปกว่าพระเจ้าได้ แต่พระเอกอนิเมะคนนี้เขาสามารถทำได้ เขามีชื่อว่าเรนฟูจินะครับ เป็นหนึ่งในพระเอกโลกอนิเมะที่เก่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย และทำไมเขาถึงเก่งขนาดนั้น เราไปฟังเรื่องราวแล้วก็พลังความสามารถของเขาเลยดีกว่าครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรนฟูจิเนี่ยเขาต้องเล่าย้อนไปถึงสมัยก่อนนะครับ เรนฟูจินั้นเขาเป็นทหารที่เกิดขึ้นในยุคสมัยสงครามโลกนะครับ และด้วยความที่เขาเป็นทหารไงเขาก็ต้องต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศชาตินะทำให้เขาต้องเสียชีวิตภายในสงครามไปนะครับ และวิญญาณของเรนฟูจิก็ถูกส่งไปที่ปราสาทของไลฮาร์ด ไลฮาร์ดได้ให้พระเอกเนี่ยกับพวกทหารจำนวนนับแสนคนเนี่ยต่อสู้ฆ่ากันเอง เพื่อหาคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะ ซึ่งพระเอกก็สามารถเหลือรอดเป็น2คนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่พระเอกเนี่ยจะได้ไปเกิดใหม่ในยุคปัจจุบันนะก็คือยุคใหม่แบบยุคโลกความเป็นจริงเราเนี่ยแหละ พระเอกก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กนักเรียนม.ปลายคนหนึ่งนะครับ จนต้องไปเจอกับพวกลูกน้องของไลฮาร์ดเข้านะ จนได้รู้ถึงการมีอยู่ของแบบพลังเหนือธรรมชาติ เวทมนต์อะไรอย่างนี้ และหนึ่งในลูกน้องของไลฮาร์ดเนี่ยก็ได้หักหลังมาอยู่ฝั่งพระเอกนะ ซึ่งเธอก็ได้สอนให้พระเอกเนี่ยควบคุมพลังที่ได้มาจากคาร์ฟนะ คาร์ฟก็คือคนที่มีพลังเทียบเคียงได้กับไลฮาร์ดนั่นแหละที่เป็นเพื่อนไลฮาร์ดนะครับ ซึ่งพลังในโลกนี้ก็คืออาวุธศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นอาวุธแห่งผู้สืบทอดนั่นเอง พระเอกก็ได้ฝึกควบคุมพลังไปเรื่อยพร้อมกับสู้กับลูกน้องของไลฮาร์ดด้วย จนในที่สุดก็ได้สู้กับไลฮาร์ดเป็นศึกตัดสินนะ ซึ่งก็แน่นอนว่าพระเอกของเราเนี่ยก็สามารถเอาชนะได้นะครับ และมีหนำซ้ำยังได้พลังของไลฮาร์ดมาด้วยนะ แล้วเรนฟูจิเนี่ยเขาก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กม.ปลายธรรมดาคนหนึ่งนะครับ เนี่ยแหละครับคือเรื่องราวของเรนฟูจินะ คือในอนิเมะเนี่ยมันตัดจบแค่นี้เลยนะครับ ซึ่งเรนฟูจินั้นก็เป็นชายหนุ่มนักเรียนม.ปลายที่หาได้ทั่วๆไปนั่นแหละครับ และเขาก็เป็นคนที่ไม่ชอบพวกของมีคมเลยนะครับ แต่เขาเป็นคนดีนะ เขาเป็นคนดีที่พร้อมจะช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ พลังและความสามารถของเรนฟูจิก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดนะ บางอย่างมันอาจจะไม่ตรงกับประโยคที่ Official ใช้นะครับ ต้องขอโทษไว้ก่อนนะ เพราะงั้นก็ไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเรนฟูจิเนี่ยเขามีพลังอะไรบ้างนะครับ ต้องอธิบายพลังของเรนฟูจิก่อนนะครับ พลังของเรนฟูจิคือเวทมนต์ที่ใช้ในการควบคุมพวกวิญญาณนะ ก็คือเรนฟูจิเนี่ยสามารถใช้เวทมนต์เนี่ยในการควบคุมวิญญาณได้นะครับ โดยในเนื้อเรื่องเนี่ยได้ระบุไว้ว่าพลังของเรนฟูจิจะแบ่งออกเป็น 4 ระดับนะครับ ระดับแรกคือระดับปลุกพลังก็คือระดับพวกมือใหม่นั่นแหละนะ ขึ้นไปอีกก็จะเป็นระดับกำหนดรูปร่าง หรือก็คือเปลี่ยนเวทมนต์เนี่ยให้เป็นรูปร่างตามที่เรนฟูจิเนี่ยต้องการนั่นเอง ระดับที่ 3 คือระดับแห่งการสร้างสรรค์ ก็คือระดับนี้เรนฟูจิสามารถที่จะใช้เวทมนต์เนี่ยในการสร้างอะไรก็ได้ตามใจต้องการเลยนะครับ และระดับที่ 4 คือระดับที่ยังไม่เคยมีใครได้เห็นหรือเกิดขึ้นมาก่อนเลย เป็นระดับที่น่าจะเหนือกว่าพระเจ้าอีก ผมคิดว่านะ นี่น่าจะเป็นพลังที่ทำให้เรนฟูจิสามารถเอาชนะไลฮาร์ดได้นะครับ เพราะว่าพลังที่ 4 เนี่ยมันเหนือกว่าพลังในการสร้างสรรค์อีกอะเนี่ยแหละครับ คือพลังเวทมนต์ของเรนฟูจินะ จะแบ่งออกเป็น 4 ระดับนะครับ ความสามารถที่ 1 อาวุธของผู้สืบทอด คาร์ฟนั้นได้มอบพลังให้คนที่ถูกเลือกมากมาย ซึ่งพระเอกก็ถูกเลือก ซึ่งผมว่าน่าจะถูกเลือกจากเหตุการณ์นั่นแหละ ที่ไลฮาร์ดให้พระเอกไปต่อสู้ฆ่าฟันกันจนเหลือ 2 คนสุดท้ายนั่นแหละครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้พระเอกเนี่ยได้รับพลังนี้นะ ผมคิดว่านะครับ เพราะในเรื่องมันไม่ได้อธิบายนะ ซึ่งอาวุธของผู้สืบทอดเนี่ยมันจะมีพลังที่โกงที่สุดอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เมื่อใช้อาวุธนี้ฆ่าคนไป ผู้ใช้จะได้ชีวิตเพิ่มมา 1 ชีวิต หรือก็คือถ้าพระเอกใช้อาวุธนี้ฆ่าคนไป ชีวิตของพระเอกจาก 1 ก็จะเพิ่มเป็น 2 นะครับ แล้วก็จะเพิ่มได้เรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย หรือก็คือถ้าพระเอกฆ่าคนไป100 คน พระเอกก็จะมีชีวิต100 ชีวิต ถ้าพระเอกฆ่าคนไปแบบ infinity คน พระเอกก็จะมี infinity ชีวิตเลยนะครับ คือแบบเป็นตัวละครที่โหดมากๆเลยนะฆ่าได้ยากมาก มีชีวิตเยอะมากนะครับ มิหนำซ้ำพลังของเรนฟูจิก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการที่ดูดวิญญาณของคนที่ฆ่าไปเนี่ยมาเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเองนะครับทำให้เรนฟูจิเนี่ยมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ จากการฆ่าคนไปนะ แล้วพอแบบนี้แหละครับ หลังจากที่เรนฟูจิได้ฆ่าลูกน้องของไลฮาร์ดไป จึงทำให้เรนฟูจิเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนมีพลังมากพอที่จะฆ่าไลฮาร์ดได้โดยการใช้อาวุธนี้นั่นเอง การตัดทุกสรรพสิ่งเรนฟูจินั้นเขาสามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างผ่านความคิดของเขาได้นะครับ หรือก็คือเรนฟูจินั้นเพียงแค่เขาคิดเขาก็สามารถที่จะตัดสิ่งต่างๆให้ขาดได้ทั้งหมดเลยนะครับ โดยไม่ต้องสัมผัสด้วยซ้ำนะ ซึ่งพลังนี้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะอะไรหลาย ๆ อย่างได้อย่างง่ายดายภายในเนื้อเรื่องนะครับ ตัดปืน ตัดหัวคนคือแบบโอ้โหโหดมาก ๆ เลยนะ ซึ่งดูจากระดับพลังเขาแล้วเนี่ยเขาอาจจะตัดได้ถึง ระดับเวลาหรือมิติเลยคือแบบตัดเวลาตัดมิติได้เลยนะครับ คือแบบเวอร์มากๆนะ เป็นพลังที่ใช้ในการเอาชนะหนึ่งในลูกน้อง ของไลฮาร์ดนะครับ หรือก็คือเพื่อนเก่าของเขาในสมัยสงครามโลกนะ ร่างกายของเรนฟูจิ ร่างกายของเรนฟูจินั้นเปรียบได้กับอาวุธทุกซอกทุกมุมเลย ปกติเขาจะงอกอาวุธที่เหมือนกับเคียวออกมาจากแขนนะครับ แต่เขาสามารถงอกได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะ จริงๆแล้ว รวมถึงทำให้อาวุธพวกนี้เหมือนกลายเป็นปีก ช่วยให้เขาบินได้ด้วยซ้ำนะครับ แถมเขายังมีอีกร่างหนึ่งเป็นร่างที่เขาจะเปลี่ยนเป็นอาวุธแบบสมบูรณ์แบบ ในร่างนี้พลังจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แลกกับเหตุและผลที่จะน้อยลงนะครับ แต่แลกกับพลังที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งพระเอกในร่างนี้ก็โหดมากๆเลยนะ ถึงขนาดเกือบ เอาชนะหนึ่งในลูกน้องของไลฮาร์ดได้เลยนะครับ ซึ่งความเร็วของพระเอกก็สูงมากๆเช่นกัน ความเร็วของพระเอกที่ปรากฏในอนิเมะมีความเร็วเทียบเท่ากับความเร็วแสงเลยทีเดียว ซึ่งพระเอกใช้ความเร็วนี้ในการโจมตีไลฮาร์ดนะครับ ซึ่งหลังจากที่พระเอกเอาชนะไลฮาร์ดได้และได้พลังของเขามาทำให้พลังของพระเอกเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมาก จนทำให้ความเร็วของเรนฟูจินั้น มีความเร็วสูงกว่าแสงแล้ววัดไม่ได้เลยนะครับเร็วจนแบบวัดเป็นตัวเลขไม่ได้แล้วอะแม้แต่ความเร็ว infinity ก็ยังช้ากว่าเรนฟูจินะครับ โหโหดมากๆเลยนะเนี่ย การอยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง เรนฟูจิเองเขาก็สามารถที่จะอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งได้ในทุกระดับชั้นเหมือนกับโยกิริหรือไซยาคุโตะเลยนะครับ ซึ่งเรนฟูจินั้นจะไม่มีพลังอะไรเนี่ยเล่นงานเขาได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเวลามิติ จักรวาล multiverse โชคชะตาความเป็นไปได้ เดจาฮู หรืออะไรก็ตามไม่สามารถที่จะทำอันตรายเขาได้ เลย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวละครปกติไม่มีทางเอาชนะเรนฟูจิได้นะครับ ซึ่งพลังนี้เขาก็ได้มาจากการเอาชนะไลฮาร์ดนั่นเอง และได้พลังของไลฮาร์ดมาครอบครองนะครับ พลังในการสร้างทุกสรรพสิ่งได้ในทุกระดับชั้น พลังนี้พระเอกเราได้มาจากไลฮาร์ดหลังจากที่พระเอกเราเนี่ยฆ่าไลฮาร์ดไป พระเอกหรือเรนฟูจิเขาก็ได้พลังที่เหนือกว่าพระเจ้ามานะครับทำให้เขาสามารถที่จะสร้างทุกสรรพสิ่งขึ้นมาตามใจปรารถนาของเขาได้เลย เขาสามารถที่จะกำหนดเรื่องราว ภายในทุกสรรพสิ่งที่เขาสร้างขึ้นน่ะให้เป็นไปตามที่เขาคิดหรือต้องการได้ทั้งหมดเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าสามารถสร้างได้ในทุกระดับชั้นเลย จะสร้างโลก สร้างจักรวาล สร้าง multiverse จะสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่า multiverse แบบ infinity ระดับชั้น เรนฟูจิก็สามารถทำได้โดยไม่ยากเย็นเลยนะครับ บอกได้เลยว่าการเอาชนะไลฮาร์ดเนี่ยทำให้แบบเรนฟูจินี่คือแบบโอ้โหเลเวลพุ่งเลยคือแบบ level max อะโหดสุดๆนะครับ การรวมร่างพระเอกของเราสามารถรวมร่างกับมาเรีย หรือนางเอกของเรื่องนี้ได้ และเพิ่มพลังขึ้นอย่างหลายเท่านะครับ พลังทั้งหมดที่ผมพูดไป มันสามารถยกระดับขึ้นได้อีกจากการรวมร่างกับมาเรียนะ เป็นพลังของการร่วมมือกันระหว่างนางเอกกับพระเอกนั่นเอง โอ้โห love scene ด้วย ซึ่งมาเรียหรือนางเอกของเราเนี่ย เธอก็ไม่ใช่คนธรรมดานะครับ มาเรียเธอคือผู้สร้างทุกสิ่งภายในเรื่องนี้ขึ้นมานะ โลกจักรวาล multiverse ทั้งหมดคือสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมานะครับ เธอคือจุดเริ่มต้นทุกสิ่งของเรื่องนี้นั่นเอง คือทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะ ว่าไลฮาร์ดเนี่ยเขาแค่มีพลังในการสร้างทุกสิ่งนะครับ รวมถึงพระเอกของเราด้วยนะ แต่ไม่ใช่ผู้สร้างนะครับ ผู้สร้างทุกสิ่งภายในเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือมาเรียนั่นเอง เป็นคู่พระเอกนางเอกที่เวอร์มากเลยเนาะ พระเอกมีพลังในการสร้างทุกสรรพสิ่งเหมือนกัน นางเอกก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง โอ้โห คือเวอร์มากเลยนะ คู่พระเอกนางเอกของเรื่องนี้เนี่ย ร่างสุดยอดของเรนฟูจิ เรนฟูจิเองเขาก็มีร่างสุดยอดเหมือนกับไซยาคุโตะนะครับ ซึ่งร่างนี้จะปรากฏตัวในเกมนะ เป็นร่างที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดทั้ง 8 คนของแฟรนไชส์เรื่องนี้เลยนะ โอ้โห คือแบบโหดมากๆอ่ะ ซึ่งร่างนี้ก็จะเป็นเหมือนกับผ้าคลุมสีฟ้า มีเหมือนกับเคียวงอกออกมาจากหลังจำนวนมากนะครับ คือเท่เอาเรื่องเลยนะร่างนี้จริงๆ พลังความสามารถก็เหมือนกับที่ผมพูดไปในทุกข้อนั่นแหละ แต่ว่าพลังร่างนี้เพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับเก่งจนแบบวัดไม่ได้เลย เก่งเทียบเท่ากับไลฮาร์ดเลย เผลอๆอาจจะเหนือกว่าไลฮาร์ดด้วยซ้ำนะครับร่างนี้เนี่ย และนี่ก็คือเรนฟูจิหนึ่งในพระเอกของโลกอนิเมะที่เก่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ และทุกคนคิดว่ายังไง คิดว่าเรนฟูจิสามารถเอาชนะโยกิริหรือไซยาคุโตะได้ไหม ก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็มีทั้งหมด 11 ตอนจบนะครับ ก็คือมันตัดจบแค่ 11 ตอนนี้เนี่ยแหละนะ ซึ่งมันจะมีต่อไหม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันไปต่อในเกมหรือเปล่านะครับ ในเกมที่มีอาชุอยู่อ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ลองไปหาข้อมูลดูเอานะ ก็คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละครับ ช่วยกดติดตาม กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ